สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dr. Awe ค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์มาทำคลิปรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยพลัง EQ นะคะ ตอนที่ 10 แล้วค่ะ วันนี้คุยกันในเรื่องว่า อนาคตไม่แน่นอน แต่ใจเรามั่นคงได้นะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของใจใจ แล้วก็อาจจะเข้ากับสถานการณ์ของหลาย ๆ ท่าน ที่ มีความกลัว กลัวว่าจะเอายังไงดี จะไปทางไหนดีในอนาคต อนาคตเป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้นะคะ บางทีเราวางแผนไว้เลยนะ 1 2 3 4 ชีวิตเราต้องแบบนี้ landing แบบนี้ แต่พอสุดทาง อ้าว มันก็เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เหตุการณ์อะไรที่มันคาดไม่ถึงนะคะ มันก็ทำให้เราเหมือนแบบ โอ้โห ต้องใช้สมองในการบริหารจัดการ ใช้ใจในการที่จะต่อสู้ สิ่งที่สำคัญก็คือ เราต้องมีพลังอึดฮึดสู้อะค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นอนาคต มันคาดเดาไม่ได้ แต่ความมั่นคงในใจ คือสิ่งที่เราสร้างได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะคุยกันค่ะ หลายท่านก็จะพอกลัวแล้วก็จะไปคิดแต่ความกลัว เราก็จะไปจดจ่อที่ความกลัวค่ะ ทีนี้เราเอาใหม่นะคะ ย้ายการจดจ่อ ระลึกถึงความจริงว่า อนาคตมันคาดเดาไม่ได้ อนาคตเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แต่ความมั่นคงในใจนี้เราสร้างได้ค่ะ คนที่ใจมั่นคง ก็ไม่ได้หมายความว่า จะเป็นคนที่มีชีวิตที่นิ่งสงบนะคะ แต่คนที่ใจมั่นคงคือคนที่ ไม่ให้ความไม่แน่นอนต่างๆ มาพังหัวใจของเรา ตกลงว่า ท่านเป็นคนที่ มีจิตใจมั่นคงไหมคะ หวั่นไหวไหมคะกับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในชีวิต ที่นี่ลักษณะของคนที่ จิตใจมั่นคงนะคะ คนที่ใจมั่นคงเนี่ย เขาจะยืนอยู่บนคุณค่าของตัวเอง คือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย เราก็มีคุณค่าในตัวของเรานะคะ ไม่ใช่ผลลัพธ์ในอนาคต เพราะฉะนั้นจะไม่ได้หวั่นไหวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงและไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หรืออนาคตเปลี่ยนไป สมมติว่าจากมหาเศรษฐีหรือจากเศรษฐีตายละอยู่ๆก็เงินหายจากบัญชีไป คุณค่ายังอยู่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องเงินนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปมาก เพราะไม่มีเงินก็ตาม แต่คนที่ใจมั่นคง เขาก็จะมีจุดยืนบนคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่ภายนอกนะคะ คนที่ใจมั่นคงเขาก็จะรู้ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนได้ ทุกสรรพสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ แต่ความสามารถรับมือของตัวเองก็เพิ่มได้เช่นกัน แปลว่า เราสามารถจะจัดการ เราสามารถจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เรากำลังเผชิญได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปจดจ่อกับความกลัว หรือเราจะคิดว่าความเปลี่ยนแปลงมันไม่ดี ซึ่งถ้าคิดแบบนั้น มันทำให้เราลุกไม่ได้ มันทำให้เรารับมือกับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ค่ะ คนที่ใจมั่นคงเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับปัจจุบันมากกว่าอนาคตที่ยังมาไม่ถึงค่ะ อาจารย์บอกกับตัวเองเสมอเลยนะว่า อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ให้คิดอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละนะเอาปัจจุบันอยู่ไปแบบนี้นะคะ อนาคตยังมาไม่ถึงไม่รู้อะจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อะแต่ทำปัจจุบันให้ดีไว้นะคะ แล้วก็คนที่ใจมั่นคงเนี่ย เขาจะมีทักษะการปรับตัวค่ะ จะไม่ยึดติดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นแบบที่คิดไว้ คือมีความยืดหยุ่นสูง ซึ่งอันนี้เป็นคุณลักษณะสำคัญของคนที่คิดดีมี EQ นะคะ ลองทำแบบฝึกหัดนิดนึงไหมอ่ะสมมตินะ สมมติว่าตอนนี้ ท่านเป็นพนักงานคนหนึ่งแหละ ที่ถูกลดขนาดองค์กรนะคะ สมมติว่าเราเป็นพนักงานสาย IT แล้วกันเนาะ บริษัทก็ประกาศลดคน โอ้ยเพื่อนๆหลายคนก็เครียดนะ กลัวอนาคตเลยว่าตายละ ถูกออกแน่ๆนะคะ เรา จะตั้งหลักยังไงคะ แบบฝึกหัดเราจะตั้งหลักยังไง เราจะจดจ่อที่ความเครียด ความที่จะไม่มีงานในอนาคต หรือเราจะตั้งหลักยังไง สิ่งที่จะต้องถามเลยนะคะก็คือ สิ่งที่ควบคุมได้ตอนนี้มันคืออะไร นะเราคงจะไปควบคุม องค์กรไม่ได้ว่าโอ้ได้โปรดอย่าลดขนาดคนถูกไหมคะ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือความคิดทัศนคติไงคะ ทำอะไรดีต่อไปก็คิดแล้วเนาะคิดว่าเราจะทำยังไงดีทำยังไงต่อไป ลองปรับเรซูเม่สิคะ upskill ใหม่ หรือเราอาจจะเริ่มติดต่อกับเครือข่ายเก่าๆของเราหรือสร้างเครือข่ายใหม่ๆขึ้นมา เราอาจจะไม่แน่ใจว่าต่อไปเราจะได้งานที่ไหนนะคะ แต่อย่างน้อย ความคิดหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือ ความสามารถในการที่เรา จะหาหรือสร้างงานได้เสมอค่ะ อยู่ที่เราคิด นะ คิดแบบนี้นะคะ แม้ว่ายังไม่รู้อนาคตนะว่าจะเป็นยังไง แต่ใจมันมีความมั่นคงมันไม่หวั่นไหวนะ เพราะเชื่อในความสามารถเชื่อในคุณค่าของตัวเอง มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกคิดอะไรไง ถูกไหมฮะ ถ้าเลือกจดจ่ออยู่กับความกลัว เราจะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะ หรือ อีกแบบฝึกหัดหนึ่งลองทำซิ สมมติว่าท่านเป็นผู้ประกอบการนะคะ ร้านกาแฟแล้วกันในช่วงที่ธุรกิจซบเซา แต่ว่าธุรกิจร้านกาแฟก็โหผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย สมมติว่าเราเป็นเจ้าของร้านกาแฟแล้วกัน รายได้ก็ลดลงแหละนะคะ คนก็ร้านกาแฟเปิดกันเยอะ คนก็ มาซื้อน้อยลงอ่ะ แทนที่เราจะตื่นตระหนก เราควรต้องคิดยังไงคะ ปรับตัวสิคะ การปรับตัวสำคัญกว่าการคาดเดาในอนาคตหรือรอนะคะ ปรับอะไรบ้าง อะไรปรับได้ปรับค่ะ ปรับเมนู บางคนอาจจะปรับเมนูให้มีราคาที่ถูกลงแต่ไม่ได้ลดราคานะคะ บางเมนูก็คงไว้ เมนูอะไรที่แบบดึงดูดนะคะ แล้วสามารถทำราคาได้แบบน้อยๆ ทำได้ก็ดึงดูดคนเช่นกันนะคะ ลองปรับบริการสิคะ เน้นที่ delivery สิคะ ทำอะไรอีกคะ เดี๋ยวนี้เขาแบบโซเชียลเนาะ เขาก็เอาเลย เราต้องทำคอนเทนต์แล้วแหละนะทำสตอรี่เป็นเรื่อง เล่าหลังร้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าสอนชงกาแฟ เนี่ย มันก็มีวิธีการที่เราจะปรับอ่ะ คือดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะ แต่ให้สนุกกับมัน หรืออาจจะทดลองขายคอร์ส สอนชงชาออนไลน์ หรือลองคิดดูซิว่าลองคิดเร็วๆว่าเอ๊ะกาแฟทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอาจารย์ว่ากากกาแฟนี่นะก็สามารถที่จะ ขายได้เป็นปุ๋ยเนาะ แต่ถ้าเราไม่ขายเราก็บอกว่าแจกฟรีเงี้ย อาจจะ กาแฟนี่นะเป็นปุ๋ยได้ กากกาแฟเป็นปุ๋ยได้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจมารับได้ฟรีๆเลยนะอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นความใจดีอย่างหนึ่งนะคะ หรืออาจจะสอนศิลปะนะ เป็นคลาสศิลปะจากกาแฟ อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ มันแล้วแต่นะ หรือสอนการแต่งหน้ากาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองคิดที่มันแตกต่างนะคะ แต่ให้รู้สึกว่าเราได้มีการขยับเขยื้อน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ายอดขายจะไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าใจของเราแข็งแรง เราก็ รู้แล้วว่าเราจะทำอะไร เราเรียนรู้อะไร พอเราเรียนรู้เนี่ย เราก็รู้ว่าโอ้อันนี้ต้องปรับแล้วอันนี้ไม่ได้ละลงมือแล้วมันไม่ได้ หรือ เราจะแก้ตรงนี้ยังไงดี ไม่ใช่แค่นั่งรอแล้วก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี สมองก็จะไปจดจ่ออยู่ที่เศรษฐกิจ ไม่ดีถูกไหมคะแต่ถ้าเราทำปัจจุบันให้ดี แล้วค่อยๆเรียนรู้จากมันไปค่ะนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าบางคนอีกแบบฝึกหัดหนึ่งกำลังรอผลสอบอยู่อย่างเงี้ย นะคะรอผลสัมภาษณ์งานผลสอบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เราจะทำยังไงอะ ถ้าเรามัวแต่ไปคิดว่าเฮ้ยจะสอบติดไหมลุ้นจะสอบติดไหมลุ้นเครียดเปล่าๆแต่ถ้าเราวางมันลงนะคะแล้วเราแค่บอกกับตัวเองว่าที่ผ่านมาตอนทำข้อสอบเนี่ย ทำข้อสอบได้ดีแล้วเนาะ ก็ทำดีที่สุดแล้วอะ จากนั้นแล้วเนี่ยแอบเขาเรียกว่าวางแผนสำรองนิดนึงนะ สำรอง1 2 3นะว่าถ้า ได้แล้วจะเป็นยังไงถ้าไม่ได้จะเป็นยังไงวางแผนสำรองไว้นะคะ จากนั้นค่ะใช้ชีวิตของเราค่ะ มีอะไรเราก็ทำไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นกระบวนการที่เราทำให้การรอมันไม่มีความวุ่นวายใจ นะคะเพราะฉะนั้นถ้ารอแบบวุ่นวายใจนี่ก็เป็นพลังงานด้านลบ มันก็ไม่ดีกับใจของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้ได้เรารอแบบสงบได้ใจจะสงบกว่าเดิมเพราะว่าเราไม่ยึดติดกับคำตอบเดียวว่าต้องได้งาน ต้อง สัมภาษณ์เขาเรียกว่าต้องผ่านสัมภาษณ์หรือต้องสอบติดเห็นไหมคะเรามีทางเลือกที่หลากหลายค่ะนะ หรือ บางคนอย่างเงี้ยนะบางคนเนี่ยคืออาจารย์เองนะสมมติอย่างเงี้ยนะว่า บางคนนี่ก็ อยากจะทำช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์หรือว่าทางบ้านแดงบ้านฟ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาดูไหม แต่ก็ทำ <laughs> ทำเพราะอยากแบ่งปันอาจารย์บอกเลยว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของอาจารย์ในชีวิตของการเป็นอาจารย์นะคะ คือมันมีคือมันยิ่งแก่ยิ่งแก่ยิ่งเจ๋งอะ <laughs> คือบอกว่ามีทั้งความรู้และประสบการณ์นะคะพร้อมกับทัศนคติบางอย่างที่อาจารย์อยากจะแบ่งปัน นี่คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะแบ่งปันเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะโฟกัสที่คุณค่าที่อาจารย์อยากจะมอบให้กับผู้ฟัง มากกว่าจำนวนนะคือถือว่าอาจารย์ได้ทำความดีแล้วนะคะแล้วอาจารย์ก็กลับมาพัฒนาเนื้อหา พัฒนาวิธีการนำเสนอนะคะ อาจารย์จะไม่ให้จำนวนยอดวิว มากำหนด คุณค่าของอาจารย์และทำให้อาจารย์เลิกทำคลิปไป มันอยู่ที่คุณค่าค่ะแล้วเรากำลังทำ สิ่งที่มีค่าไม่ใช่ยอดวิว เพราะฉะนั้นเมื่อหัวใจเรามั่นคงเนี่ย มันก็สามารถที่จะค่อยๆนะ ค่อยๆทำให้เรารู้สึกดีนะคะ ทำเหมือนแบบแบ่งปัน ถือว่าเป็นการทำความดี เพราะฉะนั้นเราก็ทำด้วยจิตใจที่มั่นคงมากกว่าคนที่เริ่มต้นทำช่อง แล้วก็กังวลว่าฉันจะต้องดังภายใน1เดือน2เดือน3เดือน4เดือนอะไรก็ว่าไป แล้วก็จะรู้สึกไม่ดีทุกครั้งที่ไม่มียอดวิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้อาจารย์ให้คำแนะนำนิดนึงว่า แล้วทำยังไงให้ใจมั่นคงแม้ว่าอนาคตมันไม่ชัด ก็แน่นอนที่สุดค่ะ อนาคตไม่ชัดไง <laughs> อันนี้ชัวร์เลย อนาคตไม่ชัด เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่อนาคตมันจะเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นให้เราโฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ อะไรที่เราควบคุมได้ วิธีคิดของเรา ทัศนคติของเรา ความพยายามของเรา การเรียนรู้ของเราค่ะ นะคะ เราจะต้องมีการวางแผนสำรองนี่ต้องมีเลยนะว่าแผน1แผน2แผน3นี่เราต้องทำอะไรนะคะ และสิ่งที่จะต้องทำเลยคือการกลับมาอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออก ช้าๆ การหายใจมันจะเป็นการเรียกสติ และถ้ารู้สึกตึงเครียดก็หายใจแบบผ่อนคลายความเครียด อาจารย์แนะนำนะคะให้ฟังคลิปอาจารย์ EQ ดีขึ้นได้ใน 31 วัน มันจะมีแบบฝึกหัดเรื่องของการหายใจเลย ลองไปดูนะคะ อาจารย์จำไม่ได้แล้วแหละว่าคลิปไหน ลองไปดูค่ะ มันจะเป็นประโยชน์มากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สร้างความเชื่อมั่นจากการลงมือทำ ไม่ใช่ความหวัง เอาการกระทำ เอาการลงมือทำด้วยทัศนคติที่ดีอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอนาคตไม่แน่นอน แต่หัวใจเรามั่นคงได้ค่ะ ถ้าเรายืนบนคุณค่าของตัวเอง ยืนบนเจตนารมณ์ที่ชัดเจน อย่างอาจารย์เนี้ยอาจารย์คิดว่าการทำงานคือการทำความดี การอัดคลิปแบบเนี้ยคือการทำความดีของอาจารย์ มันอยู่ที่เราคิดนะคะ เราไม่ไปยึดชีวิตไว้กับคำตอบเดียวว่าโอ้สำเร็จ มันอยู่ที่เราคิดนะ ขอให้เราเชื่อว่าความสามารถของเราจะพาเราไปได้เสมอค่ะ ไม่ว่าภาพอนาคตจะเป็นแบบไหนก็ตาม As you think you become ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์นะคะ แล้วก็พบกับอาจารย์ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีนะคะ ส่งต่อไปให้เพื่อน แล้วก็กด subscribe ไว้สักนิดนึง อาจารย์ก็จะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ